สวัสดีครับผมกลับมาพบกับคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่สองกันครับจะเป็นบทอะไรนักเรียนเตรียมหนังสือเลยครับ ในส่วนของสาระการเรียนรู้นะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ครับสุขศึกษาและพละศึกษานะครับจะมีทั้งหมดห้าสาระการเรียนรู้นะครับได้แก่นะครับการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะครับ ข้อที่สองคือชีวิตและครอบครัวข้อที่สามคือการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายการเล่นกีฬาไทยและกีฬาสากลส่วนข้อที่สี่ครับการสร้างเสริมสุขภาพสวัสดิภาพและการป้องกัน ข้อที่ห้าครับหัวข้อสุดท้ายนะครับความปลอดภัยในชีวิตนะครับ ขอนักเรียนเปิดหนังสือมาแล้วนะครับนักเรียนนะครับเปิดไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับผม รู้อวัยวะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาของร่างกายพร้อมแล้วนะใช่ไหมครับพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ หัวข้อบทที่สองนะครับนักเรียนเปิดมายังครับ อ่า จะอยู่ในลักษณะหน้านี้นะครับหน้าครึ่งคนครึ่ง กระดูกนะครับนักเรียนเปิดดูเลย เสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่ะนักเรียนเปิดมาหน้าที่ยี่สิบสองครับ อ่าจะมีรูปภาพ รูปร่างคนอยู่นะครับอย่างที่นักเรียนเห็นนะครับเรามาดูเลยครับ หนึ่งครับระบบกล้ามเนื้อเรามาดูระบบกล้ามเนื้อก่อนนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับนักเรียนอ่านเลยครับความสำคัญและหน้าที่ของระบบกล้ามเนื้อเรามาดูกันเลยครับหนึ่งความสำคัญของกล้ามเนื้อมีอะไรบ้าง ลองคิดสดสิ อ่ะพอคิดแล้วใช่ไหมครับกล้ามเนื้อเนี่ยมีหน้าที่ยืดและหดตัว และยึดเกาะกับโครงร่างนะครับของเราหรือว่าโครงกระดูกของเรานั่นเองเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยครับเกิดการเคลื่อนไหว นะครับกล้ามเนื้อสามารถยืดหยุ่นได้โดยแบ่งออกได้เป็นสามประเภทดังนี้อ่ะนักเรียนเห็นใช่ไหมครับว่ามีสามประเภทเรามาดูกันเลยครับประเภทแรกครับ เขาเรียกว่าเส้นใยกล้ามเนื้อลายอ่าเส้นใยกล้ามเนื้อลายลูกศรชี้ไว้ตรงไหนครับชี้ไว้ตรงบริเวณหัวไหล่ใช่ไหมครับเรามาดูกันเลยครับเป็นกล้ามเนื้อที่มีมากที่สุดในร่างกายเลยช่วยในการเคลื่อนไหวและพยุงร่างกาย ทำงานภายใต้การควบคุมของสมองเช่นกล้ามเนื้อ แขนและขา ต่อมาครับอันที่สองครับ เส้นใยกล้ามเนื้อเรียบลูกศรชี้ตรงไหนครับชี้ไว้ตรงอวัยวะใช่ไหมครับอ่าเรามาดูกันเลยครับพบอยู่ตามอวัยวะภายในเช่นปอด ผนังกระเพาะอาหารผนังลำไส้ทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมองคือทำงานอัตโนมัติควบคุมไม่ได้นะครับอันสุดท้ายครับ ลูกศรชี้ไปตรงไหนครับชี้ไปตรงหัวใจก็ต้องเป็นเส้นใยกล้ามเนื้อหัวใจนะครับเป็นโครงสร้างสำคัญของหัวใจและเป็นกล้ามเนื้อที่พบในหัวใจเท่านั้นอยู่ส่วนอื่นไม่ได้เลยนะครับทำหน้าที่สูบฉีดเลือด โลหิตนั่นเองนะครับทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมองและทำงานโดยอัตโนมัติไม่มีหยุดตลอดชีวิตจนกว่าจะตายนั่นเองนะครับ ต่อมาครับนักเรียนเปิดหน้าที่ยี่สิบสามครับ มาเรามาดูกันเลยครับ หน้าที่ยี่สิบสามครับจะว่าด้วยเรื่องของหน้าที่การทำงานของกล้ามเนื้อแล้วนะครับเรามาดูกันเลยครับอันที่หนึ่งครับนักเรียนช่วยอ่านนะครับอ่านตามเควสไปเลยครับอ่านพร้อมกันไปเลย ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างๆได้ สองครับทำให้อวัยวะเคลื่อนไหว ทำงานได้นะครับสามครับป้องกันอวัยวะภายใน จากอันตรายต่างๆสี่ครับรักษาท่าทางและรูปทรงของร่างกายห้าคืออะไรครับ รักษา ระดับอุณหภูมิของร่างกายนะครับนักเรียนจะเห็นภาพบนนะครับที่มีเด็กเตะบอลใช่ไหมครับข้างล่างเขาบอกว่าอะไรกล้ามเนื้อเนี่ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับ ตัวอย่างกลไกการทำงานของกล้ามเนื้อเรามาดูกันเลยครับ กล้ามเนื้อส่วนใหญ่เนี่ย จะมีการทำงานเป็นคู่นะครับ การเคลื่อนไหวลักษณะ ตรงกันข้ามกันเช่น การงอแขนและเหยียดแขนนะครับ มีการทำงานของกล้ามเนื้อดังนี้นักเรียนลองทำตามรูปดูครับทำแขนขึ้นมาอ่า ดูนะครับด้านบนเนี่ยเราพอเราทำแขนขึ้นมาใช่ไหมครับกล้ามเนื้อหน้าแขนจะหดตัวเข้าไปส่วนกล้ามเนื้อด้านหลังแขนนะครับจะคลายตัวออกมานะครับก็คือเมื่องอแขนเนี่ยกล้ามเนื้อหน้าแขนจะหดตัวและกล้ามเนื้อด้านหลังแขนจะคลายตัวนั่นเองนะครับส่วนภาพที่สองครับสีส้มนักเรียนเห็นไหม เมื่อเหยียดแขนออกกล้ามเนื้อหน้าแขนจะคลายตัวแล้ว และกล้ามเนื้อด้านหลังแขนจะหดตัวเข้ามาแทนนะครับนักเรียนลองทำดูนะครับ ต่อมานักเรียนเปิดหน้าที่ยี่สิบสี่เลยครับ วันนี้ครูเปิดเพลงหมอลำให้ฟังเลยนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อครับการปฏิบัติตนเพื่อให้ระบบกล้ามเนื้อเนี่ยครับทำงานได้ตามปกติรูปแรกคืออะไรครับอาหารใช่ไหมครับก็คือรับประทานอาหาร ประเภทโปรตีนที่มีประโยชน์เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยครับเจริญเติบโตได้ดีต่อมาครับข้อที่สองครับผมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับข้อที่สามครับใช้กล้ามเนื้ออย่างถูกวิธีครับไม่ใช้กล้ามเนื้อทำงานหนักจนเกินไปนะครับอันที่สี่เนี่ยครับยกของขึ้นจากพื้นนะครับให้ถูกวิธีนะครับโดยนั่งลงแล้วค่อยยกของขึ้นจากพื้นนะครับ และก็ไม่ควรยืนก้มหลังด้วยครับในการยกของนะครับเพราะจะทำให้มีอาการเคล็ดขัดยอกและการปวดหลังตามมาได้นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการดูแลรักษากล้ามเนื้อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับและจะส่งผลให้ร่างกายของเราด้วยแข็งแรงและสามารถเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้เป็นอย่างดีเลย ต่อมาครับกิจกรรมที่หนึ่งครับผม กิจกรรมที่หนึ่งครับระบบกล้ามเนื้อนักเรียนเห็นไหมครับเปิดมาเลยครับหน้าที่ยี่สิบห้าครับ อ่ะอันแรกครับให้นักเรียนนะครับ งอและเหยียดแขนตามภาพและตอบคำถาม ผมเพิ่งอธิบายไปใช่ไหมครับจำได้ว่าอ่าในสไลด์ที่หกนั่นเองนะครับ นักเรียนก็ลองทำตามและตอบคำถามดูนะครับ ส่วนอันที่สองครับนักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงหน้าวงกลมที่เป็นหน้าที่สำคัญของกล้ามเนื้ออันไหนที่ถูกให้ขีดถูกครับอันไหนที่ผิดไม่ต้องขีดนะครับ ต่อกันเลยครับนะครับในกิจกรรมที่หนึ่งนะครับหน้าที่ยี่สิบหกครับนักเรียนเปิดมาเลยครับ บอกว่านักเรียนนะครับอธิบายความสำคัญของระบบกล้ามเนื้อและบันทึกลงในแผนความคิดเขาให้มาทั้งหมดกี่ช่องครับ สามตารางครับพูดพูดเป็นสามตารางเลยนะครับอันแรกครับสีส้มอันที่สองสีอะไรนะสีเหลืองบ้างครับอันที่สามเป็นสีเขียวแล้วกันนะครับอันแรกเนี่ยครับ เขายกตัวอย่างว่าเช่นกล้ามเนื้อแขนขากล้ามเนื้อแขนขาอยู่ในไหนครับเราควรเติมอันไหนไว้ในช่องแรกครับ ถูกต้องครับเส้นใยกล้ามเนื้อลายเราก็ใส่ไปเลยครับเส้นใยกล้ามเนื้อลายข้างบนอ่าแล้วก็อธิบายมาคืออะไรบ้าง อันที่สองเขาให้มาแล้วครับคืออะไรครับกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อเรียบมีอะไรบ้าง เขายกตัวอย่างอีกแล้วครับคือทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมองและมีอะไรอีกครับอะไรอยู่ในกล้ามเนื้อเรียบบ้างก็อธิบายมาอันสุดท้ายเป็นอะไรครับ อันสุดท้ายแล้วก็คือเขาบอกว่าเขายกตัวอย่างมาให้คือเป็นโครงสร้างสำคัญของหัวใจคืออะไรครับข้างบนก็ต้องตอบเป็นเส้นใยกล้ามเนื้อหัวใจใช่ไหมครับนักเรียนก็อธิบายมานะครับ ต่อมาครับนักเรียนเปิดมาหน้าที่ยี่สิบเจ็ดครับ อ่าเรามาทำกิจกรรมกันต่อนะครับนักเรียนร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อและตอบคำถามนักเรียนก็อ่านเลยครับมีทั้งหมดแปดข้อใช่ไหมครับเรามาอ่านสีเขียวกันก่อนครับ อ่าแรกนะครับกล้ามเนื้อชนิดใดที่ทำงานโดยที่สมองไม่ต้องสั่งการ อ่าเราคิดนะครับอ่ะเควกยกตัวอย่างให้เควกตอบให้เลยครับมีทั้งหมดสองกล้ามเนื้อ เราก็ไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างเปิดกลับไปดูในหน้าที่ยี่สิบสองนะครับแล้วตอบคำถาม นะครับ นักเรียนเปิดมาหน้าที่ยี่สิบแปดเลยครับอ่าต่อมาครับเรามาอยู่กันที่ระบบกระดูกข้อต่อหรือระบบโครงร่างกันนะครับเรามาดูกันเลยครับข้อที่สองครับ ระบบกระดูกและข้อต่อหรือระบบโครงร่าง ร่างกายของคนเนี่ยครับทุกคนจะมีโครงกระดูกเป็นตัวกำหนดรูปร่างใช่ไหมครับโดยกระดูกถูกยึดด้วยอะไรครับกล้ามเนื้อและเอ็นนั่นเองและเนื้อเยื่อสำหรับห่อหุ้มกระดูกนะครับกระดูกเป็นตัวช่วยในการทำให้ร่างกายเราเนี่ยครับแข็งแรงเป็นตัวประคับประคองร่างกายและเป็นตัวกำหนดโครงสร้างของร่างกายเราด้วยนะครับเรามาดูเลยครับ สองจุดหนึ่ง ครับความสำคัญและหน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อ อ่าเรามาดูเลยครับสีชมพูครับช่วยอ่านครับ ยึดโครงร่างและควบคุมการเคลื่อนไหวโดยมีข้อต่อ เป็นตัวเชื่อมของกระดูกอ่าต่อมาครับสีฟ้าครับเป็นอะไรครับเป็นแหล่งเก็บและแจกจ่ายแคลเซียมสำหรับทำให้เลือด กล้ามเนื้อและไตแข็งแรง และช่วยให้ระบบส่วนกลางของเราเนี่ยครับระบบประสาทส่วนกลางของเราเนี่ยครับทำงานได้ตามปกตินั่นเอง ต่อมาข้างล่างคืออะไรครับ กระดูกสันหลังเป็นแกนของร่างกายและช่วยในการทรงตัวด้วยนะครับอันสุดท้ายครับสีแดงครับ กระดูกซี่โครงเนี่ยครับป้องกันคืออะไรครับป้องกันอะไรป้องกันหัวใจปอดจากการถูกกระแทกแรงๆนั่นเองนะครับเควกให้การบ้านนะครับในหน้านี้ครับให้นักเรียนนะครับลองไปหาดูครับว่ากระดูกในร่างกายของเรานะครับ มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ ต่อมาครับหน้าที่ยี่สิบเก้าครับการปฏิบัติตนเพื่อให้ระบบกระดูกและข้อต่อทำงานได้ตามปกตินักเรียนเห็นไหมครับมีทั้งหมดกี่ข้อครับหกข้อใช่ไหมครับ เรามาดูอันแรกกันเลยครับข้อที่หนึ่งสีม่วงครับไม่ถือของที่หนักเกินไปด้วยแขนข้างใดข้างหนึ่งเป็นเวลานานๆนะครับก็ทำให้อะไรทำให้ปวดแขนนั่นเองสองคืออะไรครับ ยกของให้ถูกวิธีไม่ควรก้มยกของเพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับสามคืออะไรครับ คุณเจไม่อ่านครับข้อนี้นักเรียนอ่านครับ อ่าน่าจะเสร็จแล้วข้อสี่ครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ข้อห้าคืออะไรครับนักเรียนเห็นรูปอะไรเด็กมันปีนป่ายใช่ไหมครับใช่ครับระมัดระวังการปีนป่ายหรือขึ้นไปเล่นบนที่สูงอันสุดท้ายครับไม่เอี้ยวตัวหรือบิดหรือง้องอตัวโดยแรงนะครับเพราะจะทำให้กระดูกตัวเราลั่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้เลย ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับบทที่สองนะครับระบบอวัยวะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายคืออะไรครับระบบกล้ามเนื้อและก็ระบบ กระดูกนั่นเองนะครับหวังว่านักเรียนนะครับคงจะเข้าใจนะครับในเนื้อหาที่ควิกอธิบายไปถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับให้นักเรียนย้อนกลับไปฟัง กลับไปอ่านดูอีกครั้งหนึ่งได้นะครับแล้วเราจะกลับมาพบกันอีกในบทที่สามนะครับคุณค่าของครอบครัวและเพื่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับเด็กๆครับมาครับฟังเพลงกันต่อ